ตัวแรกของเช้านี้ครับโอ้โห เริ่มแล้วครับ โปรไก่โปรไก่ กับ โอ้โห น้ำหนักมือประมาณเท่าไหร่พี่ไก่
น่าจะห้าอัพ
ห้าอัพเลยอ่ะ รอบนี้ แขนรอบไม่หักนะ
หักก็เปลี่ยนได้
อ๋อหักเปลี่ยน
มันจับทีแล้วมันย้อนผมไม่เห็นผมไม่รู้
เออผมก็ผมว่ามันกัดแล้วนี่นะตอนจังหวะนั้น แต่ว่าเห็นมันไปยังตะวัดตะวัดหยอกหยอกอยู่
ย้ำผมย้ำ วิ่งออกเยอะด้วย
ได้แล้วครับหนึ่งคลิปของเช้านี้
ตัวที่วิ่งของก็ไม่เคยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่บางตัวมันจะวิ่งเข้ามาหินอย่างเดียว
กินในด้วยเมื่อกี้
เออส่วนมากมันจะกัดด้านใน
ครับของเช้านี้
มันวิ่งเฉียวเฉียวหินเฉียวเฉียวหิน
น้ำเช้าครับน้ำเช้า
เดี๋ยวเอออาร์ตจับคันเบ็ดนั้นไว้ได้บ้านด้านขวาก่อนก็ได้หน้าหน้าไก่อะไอ้เบ็ดนั้นจะเกี่ยวเท้า
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อ
เอออย่างนี้ก็ได้
เออเอา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน ได้เลยครับหนึ่งคลิป โอ้โหโอ้โหสู้ด้วยสู้ด้วยโอ้โหอยากได้ฟิลนี้มั่งยัง แหม
ได้
สู้ด้วยสู้ด้วย
โอ้
โอ้ หนึ่งนาทีนะครับสองนาทีเลยนะพี่ไก่
เดี๋ยวใจเย็นคันคันคันมันอ่อน
เอ้ ย
เออเย็นๆได้แล้วองเข้าหน่อยเล่นเรื่อยๆเลย
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ดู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  ดูกันดูกัน ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อืม อืมโอ้โห
เยอะเลย
โอ้โห
มันมันชัดไม่อยู่
ไม่ยอมเลย
ไม่ยอมเว้ย
ไม่ยอมเลยหรอ ไม่ยอมว่ะ มันน่าจะใช่ห้าโลแล้วมั้ง
ไม่แน่
เราบอกน้อยก่อนเลย
ฮะ
เดี๋ยวเราบอกมากเดี๋ยวเอาเราเวอร์เลย
มันน่าจะใช่ห้าโลแล้วมั้ง
ไม่ต้องกลับบ่อยๆ ฝั่งไหนก็ฝั่งนั้นให้ไปคันห้อยๆลงด้านล่างก็ไม่เป็นไร
สามนาทีนะ
ไอ้เหี้ย
อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่น โอ้โหไม่ยอม ปีเท่าไหร่
อีสอง
สอง ได้ได้ได้พีสอง อย่าให้แขนรอหักเหมือนรอบที่แล้วก็แล้วกัน
คันมันปลายมันอ่อน ปลายมันสิบเอง
ใครอย่าพี่มา เพื่อที่บังทำอะไรไม่ถูกแล้วกู
รอบที่แล้วใช่ไหม
เออไม่พี่ยังมีอีกคนนึง
ผียุงผียุง
ทำอะไรไม่ถูกแล้วมั้ง แต่ขอไม่ต้องเลยพี่จัดการให้เอง
ไม่อยู่ รอบนี้ไปภูเก็ตไอไปกรุงเทพ โอ้ยสี่นาทีแล้วเว้ย โอ้ย
อยากเอาขึ้นมาเหมือนกัน
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
เรื่อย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 
มันเยอะ
เรื่อยหวานหวานหน่อย เอาเอาตัวก่อน มันอยู่ตรงนั้นมันไปไหนนะมันวนอยู่แถวนั้น
นี่ก่อน
โอ้ นี่ ไม่ใช่ห้าโลแล้วตัวเนี้ย น่าจะห้าโลสองขีดอะ เวทคันเท่าไหร่เวทคันเท่าไหร่ยี่ห้า
สองยี่ห้า
พอเหลือเหลือ ไม่ยอมอยู่นี่
แต่ว่าถ้ามันจับแล้วเอาอย่างนั้นเนี่ยระวังระวังหน่อยก็แล้วกันนะเวลามันจับนะนะมันจะวิ่งเรือออกนอกหน่อยหน่อย
อ๋อ
ไปเล่นใกล้หินมันไม่ได้
อ๋อ ขึ้นมาแล้วโอ้โหโอ้โห
เราเสร็จมัน เห็นไหม
โอ้โหตัวโอ้โห
โอ้เต็มคอเลยไอ้เหี้ยหายทั้งตัวเลย
เต็มข้อเลย โอ้โห
ไปไม่ใช่ไว้เงียบรูนะ
ไอ้เหี้ยเหยื่อหาย
นี่ไม่ใช่ห้าโลโอ้โห
จับด้านล่างหน่อย
ว่าตัวนี้
จับด้านล่างอีกหน่อยมือ
สุดสุด
เอาโชว์เลย
โอ้โห
ว้าย ดูเหยื่อเหยื่อหาย
เอาให้กู ให้กูได้ให้กูโดนบ้างเหยื่อหายไหนนี่อยู่ในปากนี่
ขนาดหายเลยมา
นี่
โอเค
โอ้โอเค
วางวางแล้วก็